สวัสดีค่ะ วันนี้รายการพลิกใจเพื่อสุขที่ยั่งยืนก็พาคุณผู้ชมข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาที่ชุมชนบ้านบางเบ้าตำบลเกาะช้างใต้อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งตำบลที่ได้เข้าร่วมกับโครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียงค่ะ จากอดีตที่ชาวบ้านได้อาศัยกันอยู่อย่างสงบเรียบง่ายนะคะ ท่ามกลางความบริสุทธิ์ของธรรมชาติทำให้บ้านบางเบ้าพัฒนามาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของเกาะช้างค่ะ จำนวนนักท่องเที่ยวที่มากเกินกว่าที่ชุมชนจะรับมือไหว ก่อให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับขยะและสิ่งแวดล้อม และก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปนะคะ ก็ได้มีชาวบ้านกลุ่มเล็ก ๆ กลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มรักบางเบ้า รักสิ่งแวดล้อม Clean and Green ที่อยากจะเห็นความงดงามของบ้านบางเบ้าในอดีตกลับคืนมา และก็อยากจะเห็นความสามัคคีเกิดขึ้นในชุมชน จึงได้ร่วมมือร่วมใจกันรณรงค์และปลูกจิตสำนึกในเรื่องของขยะและสิ่งแวดล้อมค่ะ นี่คือสมาชิกของกลุ่มรักบางเบ้ารักสิ่งแวดล้อม Clean and Green ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือพี่มะปางมีรอดนะคะ ประธานของกลุ่มค่ะ พี่มะปางสวัสดีทีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่ออยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มรักบางเบ้า รักสิ่งแวดล้อม Clean and Green นะคะว่ามีจุดเริ่มต้นเป็นมายังไงคะ
จุดเริ่มต้นของเราก็คือเราเล็งเห็นว่าหมู่บ้านของเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวที่ปีปีหนึ่งจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากมาย ทีนี้เวลามาเที่ยวปุ๊บเนี่ยขยะมันก็เริ่มตามมาแล้วของเสียแล้วบ้านของเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในทะเล
ค่ะ
ทะเลทั้งหมดเลยอยู่ในทะเลทั้งหมดเลยมันก็จะเริ่มของเสียเนี่ยมันก็จะลงไปในน้ำเราก็เลยคุยกับเพื่อนๆว่าเราทำไงกันดีวันหนึ่งก็ได้มีโอกาสไปดูงานที่ชุมพรใช่ไหมคะคุณตุ้ยก็แล้วก็เกาะที่เกาะพิทักษ์เขาก็มาเป็นพี่เลี้ยงให้เราเรื่องจุลินทรีย์บอลค่ะจุลินทรีย์บอลที่เรา พูดถึงเนี่ยคือมันเป็นนะคะน้ำซาวข้าวเรามาผสมกับ อี เอ็ม แล้วก็ผสมกับกากน้ำตาลประมาณเจ็ดวันเราก็เอามาปั้นกับดินในพื้นที่
อี เอ็ม บอลหรือจุลินทรีย์บอลคือจุลินทรีย์ที่ใช้ในการบำบัดฟื้นฟูสภาพน้ำที่เน่าเสีย วิธีการทำก็ไม่ยากค่ะ ขั้นแรกเตรียมดินโดยการตักดินในทะเลมา ใส่รำหยาบ รำละเอียด และโดโลไมต์หรือปูนขาว เติม อี เอ็ม และจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเข้าไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปั้นเป็นลูกบอลขนาดหนึ่งกำมือ นำไปตากให้แห้ง แล้วจึงนำไปโยนลงทะเลหรือบริเวณน้ำที่เน่าเสียค่ะ
และนี่ก็คือพี่ตุ้ยนะคะ เจ้าหน้าที่ประจำตำบลเกาะช้างใต้ของโครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียงค่ะ พี่ตุ้ยคะ โครงการนี้ของปตทเนี่ยได้เข้ามาสนับสนุนในเรื่องใดบ้างคะ
ค่ะ โครงการรักป่า เข้ามาสนับสนุนในเรื่องขององค์ความรู้นะคะ
ค่ะ
ก็คือทำให้กระบวนการของชุมชนเนี่ยมันสมบูรณ์มากขึ้นได้พาพวกเราเนี่ยออกไปเปิดหูเปิดตาดูโลกภายนอกก็อะไรที่เราไม่มีเนี่ยโครงการก็พาไปดูคือนอกจากสูตรของผู้ใหญ่หลังแล้วเนาะอปทก็เข้ามาค่ะอปทก็คือองค์การบริหารพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ที่ได้ดูแลพื้นที่นี้อยู่ตลอดเลย
ค่ะ
นะฮะก็มาสอนเรื่องการทำจุลินทรีย์บอลอีกสูตรนึงซึ่งเราก็เอาทั้งทั้งสองสูตรเนี่ยมารวมกันแล้วก็ประยุกต์ใช้ให้มันเหมาะสมกับพื้นที่บ้านเราอะ
หลังจากที่ได้ร่วมพลิกใจกันแล้วอะค่ะ พี่ตุ้ยกับพี่ๆทุกคนมีใครอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องในหมู่บ้านบางเบ้าบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าฝากไปถึงข้างนอกด้วยนะคะ ว่าวิธีการรักษาสภาพแวดล้อมเนี่ยจะต้องทำยังไง
สำหรับพี่ตุ้ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเราอะนะคะเราอยู่ในชุมชนน่ะจิตสำนึกของความรักการตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยที่จะกลับคืนสู่สิ่งแวดล้อมมันน่าจะอยู่ในใจเราทุกคนน่ะ
ค่ะ
เวลาเราใช้ประโยชน์จากมัน สิ่งที่เราจะดูแลมันมันด้วยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควบคู่กันไปไม่ใช่เราเข้ามาแล้วกอบโกยอย่างเดียวนั้นในหมู่บ้านบางเบ้าเนี่ยมันมีส่วนที่เป็นสิ่งที่พิเศษนิดนึงก็คือว่าบ้านเราอยู่ในน้ำ
ค่ะ
ถ้าโดยกฎหมายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องนะคะ
อืม
ดังนั้นเวลาที่เราจะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐในการจัดหาระบบบำบัดน้ำเสียเอออะไรต่ออะไรเออมันค่อนข้างยากนั้นวิถีชีวิตของเราก็คือว่าถ้าเราไม่ช่วยกันนะร่วมแรงร่วมใจกันในระหว่างคนในชุมชนด้วยกันเองเนี่ยสิ่งแวดล้อมมันก็จะถูกทำลายไปได้ง่ายมากเลยค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องน้ำคืออยากให้ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมตรงนี้เพราะถ้าวันหนึ่งถ้า น้ำมันเน่าเสียขึ้นมาแล้ว พวกเราต้องเดือดร้อนกันแน่ๆคือจะไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเลย
ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ สมาชิกกลุ่มรักบางเบ้ารักสิ่งแวดล้อม Clean and Green ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ๆขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องเริ่มจะพลิกใจ ให้พอเพียง